จะซื้อแบบไหนดีระหว่างรถป้ายแดงกับรถมือสองรถป้ายแดงเนี่ยก็จะต้องใช้เงินดาวน์รถมือสองเนี่ยอาจจะฟรีดาวน์แต่เราก็ต้องมาลุ้นอีกว่ารถที่เรามองอยู่เนี่ยสภาพเป็นยังไงคลิปนี้เนี่ยนะครับผมจะมาเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียระหว่างการซื้อรถป้ายแดงกับรถมือสองให้กับผู้ที่สนใจไว้เป็นข้อมูล รถที่ผมจะนำมาเป็นตัวเปรียบเทียบในวันนี้ก็คือ Isuzu d-max X-Series 4 ประตู 1.9 คันนี้ครับ ผมจะมาเปรียบเทียบนะครับระหว่างซื้อรถใหม่ป้ายแดงในรุ่นนี้กับซื้อรถมือ 2 ในรุ่นนี้เนี่ยนะครับมันจะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันอย่างไร ผมยกตัวอย่างอย่างนี้ครับสำหรับรถรุ่นนี้ที่เป็นป้ายแดงเนี่ยนะครับราคาจะอยู่ที่ 814,000 บาทสำหรับผู้ที่จะซื้อเป็นเงินสดเนี่ยก็ไปต่อรองส่วนลดโน่นนี่นั่นก็ว่ากันไป แต่สำหรับคนที่จะซื้อเป็นเงินผ่อน คือผมคิดดาวขั้นต่ำที่ 10% จะต้องใช้เงินดาวรถคันนี้ 81,400 บาท การที่คุณดาว 10% หรือ 81,400 บาทเนี่ยนะครับ คุณจะต้องจัดไฟแนนซ์ด้วยวงเงิน 732,600 บาทนะครับ และจะส่งค่างวดอยู่ประมาณ 13,000 บาท 72 งวดนะครับ อันนี้เป็นตัวเลขคร่าวๆที่ผมใช้เปรียบเทียบนะครับ และสำหรับวัยรุ่นสร้างตัวนะครับ ที่ของมันต้องมีประมาณว่าให้ขับรถเดิมเนี่ยกูเดินดีกว่าจำเป็นจะต้องมีออปชั่นเพิ่มเติม อย่างเช่นมีล้อแม็กแล้วก็จัดทรงใหม่รอบคันอย่างคันนี้เนี่ยนะครับจะต้องเพิ่มเงินเข้าไปอีก ผมตีเป็นตัวเลขกลมๆก็ประมาณ 30,000 บาท คนที่ซื้อรถป้ายแดงเนี่ยคุณจะต้องควักเงินจ่ายในวันที่รับรถในกรณีที่ไฟแนนซ์ผ่าน เพราะอะไรครับ เพราะว่า ชั่วโมงนี้นะครับดาว 10% ถ้าเอกสารการเงินของคุณไม่ชัดเจนจริงๆเนี่ย ผ่านยากมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าไฟแนนซ์ผ่านเนี่ยคุณจะต้องควักเงินจ่ายในวันออกรถเนี่ยประมาณ 110,000 บาท อันนี้เป็นตัวเลขกลมๆนะครับโดยประมาณรถมือ 2 ผมยกตัวอย่างรถคันนี้เป็นตัวเปรียบเทียบแล้วกันนะครับในตลาดรถทั่วไปที่ประกาศขายกันอยู่ตามโซเชียลในแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยราคาจะอยู่ที่ประมาณ 600,000 ต้นๆ ถึง 600,000 กลางๆนะครับแต่รถคันนี้ผมขายไม่ถึงนะครับผมตั้งไว้ที่ 595,000 บาท แต่ว่าเรื่องราคาถ้าใครสนใจเนี่ยเอาไว้ท้ายคลิปเนี่ยผมจะบอกราคาโดยละเอียดอีกทีนะครับถ้าเป็นรถคันนี้เงินที่จะใช้ออกรถเนี่ยนะครับคือไม่ต้องเลยนะครับเพราะว่าราคา 595,000 บาท ยกตัวอย่างคันนี้นะครับผมขายต่ำกว่าราคาจัดของไฟแนนซ์แสนกว่าบาทนะครับนั่นหมายความว่ายอดจัดที่ไฟแนนซ์ประเมินให้เต็มๆเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ 700,000 บาทเลยทีเดียวสำหรับรถรุ่นนี้นะครับแต่เอาว่าชั่วโมงเนี้ยไม่มีใครขายถึงหรอกนะครับเพราะราคารถมือ2เนี่ยมันร่วงแรงนะครับถ้าจัด 595,000 บาทเนี่ยนะครับค่างวดจะส่งอยู่ที่ 10,000 กับอีก 1,000 บาท โดยประมาณนะครับจำนวน 72 งวด อันนี้คือตัวเปรียบเทียบในกรณีที่เป็นรถยนต์มือ2นะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูข้อดีข้อเสียกันบ้าง ข้อดีของรถป้ายแดงก็คือคุณได้สภาพรถ 100% และที่สำคัญเลยคือคุณได้เป็นเจ้าของลำดับที่ 1 หรือเป็นเจ้าของแรกนั่นเองนะครับ แต่ข้อเสียก็คือในวันออกรถเนี่ยคุณจะต้องควักเงินขั้นต่ำ ในการออกรถเนี่ยประมาณ 110,000 บาท อันนี้เป็นตัวเลขคร่าวๆนะครับสำหรับรถมือ 2 ข้อดีก็คือในวันรับรถไม่จำเป็นจะต้องใช้เงินเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับ เพราะทุกๆอย่างเนี่ยนะครับ ทางผู้ขายเนี่ยเขาออกให้หมด ข้อเสียก็คือในเรื่องของสภาพรถ คุณจำเป็นจะต้องวัดดวงนะครับว่ารถคันนั้นเนี่ยดีหรือไม่ดีสำหรับคนที่อยากประหยัดเงินแสนกว่าในการออกรถป้ายแดง คุณจะต้องหารถมือสองในสภาพที่ใกล้เคียงกับรถป้ายแดงที่สุดนะครับ ผมยกตัวอย่างรถคันนี้เนี่ยนะครับก็คือสภาพเนี่ยใกล้เคียงกับรถป้ายแดงมากบอดี้รอบคันเนี่ยนะครับไม่เคยมีอุบัติเหตุเลย ไม่เคยเฉี่ยวชน ไม่เคยเคลมสีใหม่แม้แต่ชิ้นเดียว ข้อ 2 ก็คือจำเป็นจะต้องดูนะครับว่ารถคันนี้ผ่านมากี่เจ้าของแล้ว รถคันนี้เนี่ยนะครับผ่านการครอบครองมาแค่เจ้าของเดียวนะครับ และข้อสุดท้ายอันนี้จำเป็นมากนะครับ มันวิ่งกี่กิโลแล้วนะครับคันนี้วิ่ง 71,200 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ ตกเฉลี่ยแล้วรถคันนี้วิ่งอยู่ประมาณเดือนละ 1,900 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเอง หรือถ้าคิดเป็นวันเนี่ยก็วิ่งอยู่ประมาณแค่ 65-70 กิโลเมตรต่อวันเท่านั้นเองสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้สนใจว่าจะซื้อรถมือสองเดี๋ยวผมรีวิวรถคันนี้ให้รอบคันเลยนะครับ ด้านหน้าผมเริ่มต้นที่ไฟหน้าก่อนนะครับ ไฟหน้ารถคันนี้เป็นแบบโปรเจคเตอร์ LED นะครับ ซึ่งไฟต่ำไฟสูงเนี่ยอยู่ในหลอดเดียวกันเลยนะครับ ขยับถัดลงมาด้านล่างนะครับ เป็นไฟตัดหมอก ซึ่งไฟตัดหมอกเนี่ยนะครับเป็นแบบหลอดไส้ กระจังหน้ารุ่นนี้เนี่ยนะครับเป็นสีดำ Black Gloss โลโก้ Isuzu สีแดงอยู่ตรงกลาง ฝากระโปรงหน้าความจริงแล้วเนี่ยนะครับ X Series เนี่ยมันจะมีสติกเกอร์คาดกลางฝากระโปรงนะครับ แต่ว่ารถคันนี้เนี่ยนะครับคือผมสอบถามเจ้าของเก่าเขาแล้วว่าเอ๊ะรถคันนี้มันเคยเคลมสีที่ฝากระโปรงมาหรือเปล่า เจ้าของเก่าเนี่ยเขาบอกว่าเวลาที่เขาล้างรถเนี่ยนะครับมันเป็นรอยถูไปถูมาตรงขอบสติกเกอร์เขาก็เลยแกะออกนะครับ ซึ่งเป็นการตั้งใจแกะออกนะครับ เอาจริงๆไม่น่าแกะนะครับ แต่ว่าเขาแกะมาแล้วนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ซื้อมาติดให้ใหม่ได้นะครับ มีอะไรอยู่แล้ว ด้านล่างสุดไฮไลท์ของ X Series เลยนะครับ ก็คือเป็นรถกระบะที่มีสเกิร์ตหน้านะครับ อันนี้ผมยอมรับในคนออกแบบเลยนะครับ คือรถ X Series ตัวใหม่ๆเนี่ยนะครับ มีสเกิร์ตรอบคันนะครับ เป็นการออกแบบที่ ดูแล้วเนี่ยนะครับมีเสน่ห์มากๆนะครับ ด้านล่างสุดเนี่ยนะครับก็คือเป็นสเกิร์ตหน้าสีขาวตัดด้วยครีบ Kevlar แล้วก็ตัดด้วยเส้นสีแดง ภาพรวมของด้านหน้าทั้งหมดเนี่ยนะครับแทบจะไม่มีสะเก็ดหินเลยนะครับ ด้านข้างนะครับก็จะมีตำหนิอยู่ตรงระหว่างแก้มกับกันชนหน้านิดหน่อยกิ๊บอาจจะหลุดนะครับตรงนี้ นิดเดียวนะครับล้อแม็ก TE ขอบ 18 ยางเนี่ยนะครับเป็นเลนโซ่ดอกยางยังดีอยู่นะครับ ปี 2022 นะครับ แก้มก็จะมีโลโก้ตัว X นะครับ ซึ่งเป็นโลโก้ของรุ่น X Series กระจกมองข้างด้านบนเนี่ยนะครับเป็นพลาสติกสีขาว ตัดด้วยไฟเลี้ยวตรงกลางนะครับ และด้านล่างเนี่ยนะครับเป็นพลาสติกสีดำด้านนะครับ ขอบกระจกด้านบนติดกันสาดมาให้แล้ว ทั้งประตูหน้าและประตูหลัง มือเปิดใส่ครอบสีดำกันรอยสีดำใส่ให้ทั้ง 4 ข้างเลยนะครับ ด้านล่างสุดเป็นสเกิร์ตข้างเริ่มต้นตั้งแต่ซุ้มล้อด้านหน้านะครับ ยาวไปจนถึงสุดซุ้มล้อด้านหลังเลยนะครับ ขอบแม็กไลเนอร์ไม่เคยเจาะใส่คอกเลยนะครับ ล้อแม็กด้านหลังและล้อแม็กทั้ง 4 ข้างเนี่ยนะครับเป็นลายเดียวกันทั้งหมด ยางทั้ง 4 เส้นเป็นชุดเดียวกันทั้งหมดนะครับ ปี 2022 ด้านหลังเราเริ่มต้นกันที่ไฟท้ายก่อนนะครับ ลักษณะโคมไฟท้าย X Series ตัวนี้เนี่ยนะครับจะแบ่งเป็นทั้งหมด 4 layer นะครับ โดยที่ layer นอกสุดตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นสีดำตรงกลางเป็นสีเงิน และขอบก่อนที่จะถึงดวงไฟเลี้ยวเนี่ยนะครับเป็นสีแดงนะครับ ในสุดเนี่ยเป็นโคมไฟท้ายด้านล่างเป็นไฟเลี้ยวนะครับ ด้านล่างฝั่งขวาสุดเนี่ยนะครับก็จะเป็นโลโก้ X Series มือเปิดเนี่ยอยู่ตรงกลางนะครับ เป็นสีดำพร้อมด้วยกล้องถอยหลัง และมุมซ้ายสุดด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นโลโก้ Isuzu D-Max มีสติกเกอร์จากสันติ Isuzu นะครับ ซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายรถ Isuzu ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ด้วยนะครับ ด้านล่างสุดเนี่ยนะครับ โดยปกติทั่วไปเนี่ยนะครับจะเป็นกันชนหลัง บางรุ่นก็เป็นเหล็ก บางรุ่นก็เป็นพลาสติก แต่ว่ารถรุ่นนี้ด้วยเอกลักษณ์ของเขาที่มีชุดแต่งรอบคันเนี่ยนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็เป็นสเกิร์ตหลังแทนนะครับ เปิดท้ายมาเราดูที่เม็ดอาร์คด้านท้ายกันก่อนนะครับ การที่เราดูเม็ดอาร์คด้านท้ายเป็นการตรวจสอบนะครับ ว่ารถคันนี้ถูกชนท้ายมาหรือเปล่านะครับ คือหมายความว่าถ้ารถมันถูกชนท้ายมาเนี่ยมันมีการเคาะมีการแต่งทำสีใหม่เนี่ยนะครับ เม็ดอาร์คตรงนี้เนี่ยนะครับมันจะหายไปไม่อยู่ แต่ลักษณะเม็ดอาร์คเดิมโรงงานเนี่ยก็สามารถดูจากรถคันนี้เป็นตัวเปรียบเทียบได้นะครับสำหรับคนที่หัดดูรถเรียงกันแบบนี้นะครับแม็กไลเนอร์เนี่ยนะครับไม่เคยมีการเจาะใส่คอกนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีรอยใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับแม็กไลเนอร์สภาพดีมากนะครับ มาดูเม็ดอาร์คอีกฝั่งนะครับ ยังอยู่ครบ รถคันนี้แน่นอนว่าไม่เคยชนท้าย ไม่เคยมีอุบัติเหตุด้านท้าย ร่องยังสวยนะครับ ไล่มาอีกฝั่งของตัวรถสเกิร์ตข้างนะครับ เชื่อมต่อกับสเกิร์ตหลัง คือตัวรถเนี่ยจะมีสเกิร์ตรอบคันนะครับล้อแม็กก็เป็น TE นะครับยางก็เป็นเลนโซ่ ชุดเดียวกันทั้งหมดนะครับ ขอบประตูด้านบนสุดก็เป็นกันศาสตร์ ทั้ง 4 บานเลยนะครับ มือเปิดก็เป็นสีดำพร้อมด้วยกันรอยสีดำ4ข้างชุดเดียวกันทั้งหมดนะครับ ด้านล่างก็เป็นสเกิร์ตข้างเริ่มจากซุ้มล้อหลังและยาวไปจนถึงซุ้มล้อหน้าเลยนะครับ เรียกได้ว่าสเกิร์ตรอบคันจริงๆนะครับสำหรับรถคันนี้ ด้านหน้าก็จะมีโลโก้ X Series เหมือนกันกับฝั่งของคนขับนะครับ หลังคาไม่ซีด ไม่มีรอยแผลสด ไม่มีสะเก็ดหิน กระจกไม่แตกไม่ร้าวนะครับ ติดฟิล์มมาให้แล้วรอบคันนะครับ แผงประตูด้านในนะครับ เวลาเราดูรถมือสองเนี่ย เราเปิดประตูออกมาเนี่ยนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องดูเลยนั่นก็คือเส้นขอบประตูนะครับ เส้นขอบประตูเนี่ยเราดูเพื่ออะไร คือเวลารถที่มันมีอุบัติเหตุมาเนี่ยนะครับ เส้นขอบประตูมันมีการเคาะแต่งใหม่เนี่ย มันจะเดินไม่สวยเหมือนของเดิมโรงงานนะครับ ลักษณะเนี้ยนะครับของเดิมโรงงานเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ เส้นเนี่ยจะเดินเรียงสวยแบบนี้ครับ รถคันนี้นะครับไม่เคยอุบัติเหตุบริเวณประตูนะครับ เส้นเนี่ยเป็นเส้นเดิมลักษณะแบบนี้ พวกเม็ดอาร์คอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะอยู่ครบนะครับ สีเนี่ยมันก็จะเรียบเนียนเป็นสีเดียวกับบานประตูด้านนอกนะครับ อันนี้ก็คือเป็นอีกจุดสังเกตหนึ่งในการดูรถว่ารถคันนี้มันเคยถูกชนประตูมาหรือเปล่า พวกน็อตต่างๆที่อยู่ตรงซอกนะครับ อย่างรถคันนี้มันเดิมทั้งคันจริงๆน็อตแก้มที่อยู่ตรงซอกประตูเนี่ยก็ไม่เคยแกะนะครับ ซอกเดิมนะครับ เราดูได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่ารถที่มันมีการเก็บสีมาเนี่ยละอองสีเนี่ยมันจะ กระจายเข้าตามซอก บริเวณนี้นะครับ เช็ดออกยังไงก็ออกไม่หมดนะครับ อันนี้เรา สังเกตได้นะครับ ขอบประตู นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ สำหรับคนที่จะซื้อรถมือสองต้องแกะดูนะครับ เราไล่กันตั้งแต่ด้านล่างขึ้นไปเลย เราดูเม็ดอาร์คนะครับ เม็ดอาร์คขอบประตูเนี่ยมันยังอยู่หรือเปล่านะครับ ของเดิมโรงงานเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเรียงกันแบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่ามันเคยเคาะมาแล้วนะครับ รถมันพลิกคว่ำตะแคงข้างลักษณะเม็ดอาร์คเนี่ยมันจะไม่เป็นแบบนี้นะครับ ไล่มาทั้งหมดเลยนะครับ เวลาเราดูเนี่ยต้องใจเย็นๆนะครับ ลักษณะนี้คือลักษณะของเดิมนะครับ แล้วก็ขอบ เวลาเราเอามือลูบเนี่ยนะครับ ด้านในเนี่ยมันจะไม่คมนะครับ รูปแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นของเดิมมันเนี่ยมันจะไม่คม แต่ถ้าเกิดว่ามันถูกเคาะตกแต่งใหม่เนี่ย แถวเนี้ยนะครับ มันจะคมนะครับ เราก็ลูบดูไปให้สุดนะครับ นี่รถเดิมมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เสาประตูตรงกลางนะครับ เราก็ต้องตรวจสอบด้วย น็อตประตูหลังเดิมนะครับ ไม่เคยขยับ นี่นะครับ เส้นขอบประตูหลังเดิมนะครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้ ไล่ไปจนสุดนะครับ ประตูหลังนะครับ ตรวจสอบโครงสร้างกันก่อน เมตรอาร์คอยู่ครบของเดิมโรงงานนะครับ ฝั่งผู้โดยสารเราก็ต้องตรวจสอบด้วยนะครับ เวลาเราเปิดประตูมาเนี่ย เราต้องแกะดูนะครับ ถ้าร้านไหนไม่ให้แกะ หรือว่าไปดูรถมือสองที่ไหนเขาไม่ให้แกะเนี่ยนะครับ ให้ระวังนะครับ เราสังเกตได้เลยนะครับเนี่ยของเดิม เป็นแบบนี้ครับ น็อตไม่เคยขยับนะครับ ซอกเดิมไม่มีละอองสีนะครับ น็อตยึดประตูหลังเดิมนะครับ ด้านล่างเดิมนะครับ ไม่เคยมีการขยับนะครับ เม็ดอาร์คขอบประตูด้านหลังฝั่งผู้โดยสาร เดิมทั้งหมดนะครับ ซอกเดิมนะครับ แผงประตูด้านในนะครับ เป็นพลาสติกสีดำนะครับ แล้วก็จะมีพลาสติกเงาเนี่ยคาด แล้วก็จะมีครีบสีแดงตัด ตรงที่เปิดประตูนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น จุดที่ใช้ control กระจกนะครับ กระจกทั้ง4บานเป็นกระจกไฟฟ้า เป็นออโต้1บานฝั่งของคนขับนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวล็อกกระจกนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นปุ่มล็อกรถนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นตัวปรับกระจกมองข้าง ด้านล่างก็จะมีที่ใส่ของอเนกประสงค์นะครับ แล้วก็ใส่แก้วได้1ใบตรงนี้ จริงๆแล้วรถรุ่นนี้นะครับจะเป็นโทนสีดำแล้วก็ตัดด้วยสีแดงสำหรับเบาะนะครับ แต่ว่าเจ้าของเดิมเขาไปเปลี่ยนหุ้มเป็นเบาะหนังทั้งหมดเลยนะครับ หนังเนี่ยสวยมากนะครับ ไม่มีแตกไม่มีช้ำเลยนะครับ อยู่ในสภาพที่ดี ตรงนี้เป็นตัวปรับเบาะนะครับ ที่เปิดฝาถังอยู่ด้านล่างใต้พวงมาลัยติดกับที่เปิดฝากระโปรงหน้านะครับ จุดที่อยากอธิบายเพิ่มเติมคือรถคันนี้เดิมๆของมันเนี่ยดอกกุญแจเป็นก้านใช้ไขนะครับ แต่ว่าเจ้าของเขาเนี่ยนะครับได้ไปเปลี่ยนเป็น push start มานะครับ โดยที่เป็นกุญแจ keyless กดสตาร์ท กดดับนะครับ ก้านเปิดไฟหน้าปรับระดับไฟต่ำไฟสูงนะครับ พวงมาลัย 3 ก้านนะครับ แล้วก็จะมี cruise control อยู่ที่ฝั่งซ้ายของพวงมาลัยนะครับ ตรงกลางเนี่ยนะครับจะมีเก๊ะอเนกประสงค์ให้ใส่ของนะครับ แล้วก็จะมี ที่วางแก้วได้2ใบนะครับ ตรงกลางถัดมาก็จะเป็นเบรกมือนะครับ เบ้าเกียร์อยู่ตรงนี้นะครับ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีด ตรงกลางเนี่ยนะครับเป็นชุด control แอร์แล้วก็เป็นจอ Android นะครับ จอใช้ได้ปกตินะครับ เลขไมล์ประมาณ 71,300 กิโลเมตรนะครับ หน้าจอหน้าปัดใช้ได้ปกตินะครับ ตอนนี้ก็จะมีไฟ เบรกมือที่โชว์ นะครับ ถ้าเราปลดเบรกมือเนี่ยมันก็จะดับไป ดึงขึ้นมันก็แสดงสัญลักษณ์ขึ้นเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ของเข็มขัดนิรภัยนะครับ ถ้าเราคาดเบลต์เนี่ยมันก็จะดับไป เพดานด้านบนเป็นสีดำนะครับ เพดานสวยไม่ช้ำไม่เปื้อนไม่เลอะเทอะนะครับ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยก็จะมีไฟภายในตัวเก๋งให้ด้วย 1 จุดนะครับ ภายในก็จะเป็นเบาะโทนสีเดียวกับเบาะหน้านะครับ เป็นเบาะหนังโทนสีแดงขาวนะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยเป็นพรม 3D ทั่วคันเลยนะครับ เก๊ะด้านหลังเนี่ยก็จะมีช่องอเนกประสงค์ใส่ของ แล้วก็จะมี USB ให้ 1 จุด เปิดห้องเครื่องมาเนี่ยเราเริ่มต้นกันที่คานหน้าก่อนนะครับ เราตรวจสอบซุ้ม ตรวจสอบคานหน้าก่อน เพื่อที่จะดูว่ารถคันนี้มีอุบัติเหตุมาหรือเปล่านะครับ โดยที่เราจะดูที่บริเวณคานหน้านะครับ ช่วงแก้มแล้วก็ ซุ้มด้านในนะครับ คือเราต้องดูนะครับว่าเวลาที่เราตรวจสอบโครงสร้างรถมือสองเนี่ยนะครับ คานเนี่ยมันจะอยู่ในสภาพเดิมหรือเปล่า คานที่อยู่ในสภาพเดิมเนี่ยจะมีลักษณะสีเนี่ยนะครับเป็นสีเดียวกันทั้งหมดทั้งซุ้ม ไม่ว่าจะเป็น ซุ้มด้านในนะครับ คานหน้าหรือว่า ใต้ฝากระโปรงจะต้องเป็นสีลักษณะเดียวกันทั้งหมด ถ้าเกิดว่ามีชิ้นใดชิ้นหนึ่งสีเหลื่อมออกไปเนี่ยนะครับ หรือว่าเป็นสีเงา มีการพ่นใหม่ นั่นแปลว่ารถเนี่ยนะครับอาจจะมีอุบัติเหตุมานะครับ บริเวณคานด้านหน้าเนี่ยนะครับ สีเนี่ยเป็นสีเดิมโรงงานนะครับ คานเดิมไม่เคยแกะไม่เคยทำสีรถคันนี้นะครับ ไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหน้ามาเลยนะครับ ไล่ไปจนสุดอีกฝั่งก็จะมีเพจนะครับ เพจเนี่ยก็จะเป็นจุดสังเกตจุดหนึ่งด้วยเช่นกันนะครับ เพจเนี่ยต้องไม่เคยถูกแกะเป็นเพจเดิมๆนะครับ คือเพจเดิมๆเนี่ยเราสังเกตดูว่าตามขอบเพจเนี่ยนะครับ จะไม่มีรอยแงะรอยแกะเลยนะครับ แล้วก็หัวหมุดเนี่ยจะต้องเป็นสีดำแล้วก็แต้มสีชมพูฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะไม่ได้มีการแต้มสีไว้ ตัวหนังสือทั้งหมดเนี่ยจะคมชัดนะครับ นี่คือลักษณะเพจเดิมๆนะครับ รถเดิมเนี่ยคานต้องสีเดิมและเพจต้องไม่เคยแกะนะครับ ต่อมาน็อตแก้มนะฮะ น็อตแก้มฝั่งขวาเนี่ยนะครับ เราดูกันไปทีละตัวเลยนะครับ ไม่มีแกะนะครับ ไล่ขึ้นไป สีแก้มสีซุ้มด้านข้างเนี่ยนะครับ เป็นสีเดียวกันทั้งหมด และน็อต แก้มอีกตัวนะครับ ก็ไม่เคยถูกแกะ น็อตยึดฝากระโปรงด้านในไม่เคยถูกแกะนะครับ น็อตยึดฝากระโปรง ไม่เคยถูกแกะนะครับ นั่นแปลว่ารถคันนี้ไม่เคยถูกถอดน็อต ฝากระโปรงเพื่อที่จะนำฝากระโปรงไปทำสีเลย เส้นฝากระโปรงครับ ค่อยๆไล่เส้นเดิมโรงงานจะสวยแบบนี้นะครับ สติกเกอร์ต้องอยู่ครบนะครับ ถ้าเป็นฝากระโปรงเดิมโรงงาน เส้นด้านหน้าครับ ค่อยๆไล่ไปเลยนะครับ เส้นเดิมโรงงานจะเป็นลักษณะแบบนี้ดูตัวอย่างไว้เลยก็ได้นะครับสำหรับใครที่กำลังหัดดูรถมือสอง ไล่มาถึงเส้นด้านข้างอีกฝั่ง ลงมาจนถึง น็อตฝากระโปรงเห็นไหมครับไม่เคยมีรอยแกะมาก่อนนะครับ น็อตฝากระโปรงด้านใน ไม่เคยมี การถูกแกะนะครับสีซุ้มด้านในเนี่ยนะครับเดิมสนิทแห้งสนิทฉนวนกันร้อนอยู่ครบนะครับอันนี้คือบริเวณโครงสร้างรอบนอกในซุ้มรถนะครับต่อมาเครื่องนะครับจุดแต้มสีต่างๆเนี่ยยังอยู่ครบนะครับรถคันนี้มี ABS ด้วย ABS อยู่ตรงนี้ครับ ไม่มีน้ำมันรั่วซึมเครื่องสภาพ ดีมากนะครับรถวิ่งแค่ 70,000 และสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับสนใจรถรุ่นนี้สีนี้แนะนำรถคันนี้เลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาพที่ผมรีวิวมาก็ตามและเรื่องของราคานะครับ ผมเปรียบเทียบจากยอดจัดที่ไฟแนนซ์ประเมินให้กับราคาขายของผมเนี่ยห่างกันมากนะครับและเปรียบเทียบกับราคาขายในท้องตลาดในทุกๆแพลตฟอร์มเนี่ยนะครับรถสภาพแบบนี้นะครับราคาแบบนี้เนี่ยนะครับสำหรับใครที่หารุ่นนี้อยู่ไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่จะปฏิเสธรถคันนี้สำหรับราคาเนี่ยผมตั้งไว้ที่ 595,000 บาทจัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์เลยนะครับคันนี้ส่งค่างวดอยู่ที่ 11,000 บาทจำนวน 72 งวดเท่านั้นเองนะครับ ไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวเรื่องไฟแนนซ์นะครับใครสนใจโทรมาสอบถามผมเพิ่มเติมได้ผมทิ้งเบอร์ไว้ที่แคปชั่นนะครับ สำหรับเรื่องรถยนต์มือสองคุณไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆเกี่ยวกับรถยนต์มือสองและเรื่องสินเชื่อรถยนต์มือสองกดติดตามไว้ในทุกๆช่องทางครับหลักทรัพย์ธุรกิจยนต์เพชรบูรณ์